สวัสดีครับ ผมโอ๊คกฤษดาเฉลิมสุข กลับมาอีกครั้งกับ EAI Series ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างระบบอีเมลที่รองรับการใช้งาน EAI ด้วยซอฟต์แวร์ต่างๆ เหล่านี้ ข้อหนึ่งนะครับ ระบบปฏิบัติการเราจะใช้ CentOS ในการทำงาน ข้อ สอง ส่วน เอ็ม ที เอ หรือ Mail Transfer Agent เราจะใช้ Postfix ซึ่งเป็นที่นิยมและรองรับการใช้งาน EAI แล้วนะครับ สาม เอ็ม ดี เอ หรือ Mail Deliver Agent ซึ่งเราจะใช้ Dovecot ซึ่งทำงานร่วมกับ Postfix ได้ สี่ เอ็ม ยู เอ หรือ Mail User Agent ซึ่งเราจะใช้งานระบบ Roundcube Webmail ที่รองรับการใช้งาน EAI ห้า ในส่วนของ Database เราจะใช้ MariaDB เพื่อทำให้ระบบอีเมลใช้งาน Mailbox เดียวกัน ทั้งชื่ออีเมลภาษาอังกฤษและภาษาไทยที่สร้างขึ้นมาคู่กัน พร้อมแล้วมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากการติดตั้ง CentOS โดยเราอาจจะใช้ VirtualBox หรือโปรแกรมจำลอง โอ เอส อื่นๆ เมื่อติดตั้งเรียบร้อย อย่าลืมสั่งอัปเดตแพ็กเกจบน CentOS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ขั้นตอนถัดมาเราจะทำการตั้งชื่อ EAI Mail Server ของเรากันนะครับ ในที่นี้โดเมนของเครื่องที่เราจะสร้างอีเมลก็คือ อี เอ ไอ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ฉะนั้นตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราก็จะมีชื่อว่า mail dot e a i dot i n dot t h ครับ เราจะตั้งชื่อด้วยคำสั่ง hostnamectl เว้นวรรค set ขีด hostname และเพิ่มชื่อเครื่องที่ไฟล์ slash etc slash host ในส่วนของ Firewall เราจะใช้คำสั่ง firewall ขีด cmd เพื่อเปิด firewall ของ service ต่างๆ เหล่านี้ เอช ที ที พี เอช ที ที พี เอส สำหรับเว็บเมล MySQL สำหรับเข้าไปแก้ไข Database เอส เอ็ม ที พี เอส เอ็ม ที พี เอส ไอ แมป ไอ แมป เอส สำหรับใช้งานระบบอีเมล และเมื่อติดตั้ง Mail Server เรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาปิด Firewall ส่วน Database นี้ ติดตั้ง MariaDB ด้วยคำสั่ง yum install MariaDB ขีด server และสั่งให้ MariaDB เริ่มทำงานด้วยคำสั่ง systemctl เว้นวรรค start เว้นวรรค MariaDB พิมพ์ตามนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราต้องตั้งค่าให้ Service MariaDB เริ่มทำงานอัตโนมัติทุกครั้งที่เปิดเครื่องเซิร์ฟเวอร์ด้วยคำสั่ง systemctl เว้นวรรค enable เว้นวรรค MariaDB และใช้คำสั่ง systemctl เว้นวรรค status เว้นวรรค MariaDB ตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งว่า MariaDB ทำงานเรียบร้อยแล้ว โดยให้สังเกตที่คำว่า active โดยเข้าไปแก้ไขไฟล์ mariadb server cnf และเพิ่มค่า ยู ที เอฟ แปด ภายใต้ bracket mysql db ดังภาพ จากนั้นตั้งค่าเริ่มต้นการทำงานให้กับ MariaDB ด้วยคำสั่ง mysql underscore secure underscore installation เพื่อตั้งค่ารหัสผ่าน root และตั้งค่าความปลอดภัยพื้นฐานของ MariaDB หลังจากตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เราจะสร้าง Database และใส่ข้อมูลที่จำเป็นกันต่อ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการสร้าง Database สำหรับเก็บชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของระบบอีเมล และทำให้ระบบอีเมลรองรับอีเมลภาษาไทย โดยใช้ Table Forwarding ช่วยทำให้ระบบอีเมลจัดเก็บอีเมลที่ส่งถึงอีเมลภาษาไทยและภาษาอังกฤษไว้ใน Mailbox เดียวกัน เมื่อใส่ข้อมูลลงใน Database เรียบร้อยแล้ว เราขอจบการติดตั้งระบบอีเมลใน part ที่ หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ในคลิปต่อไป อี พี ที่ ห้า จะเป็นการติดตั้ง เอ็ม ที เอ ด้วยโปรแกรม Postfix และตั้งค่าให้รองรับอีเมลภาษาไทย แล้วพบกันครับ